สวัสดีค่ะ นี่คือสารพัดแกะ วันนี้เราอยู่กับฟิกเกอร์เซเลบหมาไทยตัวแรกกับน้องสนิมจากบ้าน Gluta Story ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูฝากชาวแกะทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เชื่อว่าน้องคนนี้นะคะจะต้องถูกใจเหล่าทาสหมาที่เป็นนักสะสมกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องนะคะเป็น art toy ตัวใหญ่ตัวแรกของช่องเราด้วยนะทุกคน และเราก็คิดว่าน่าจะเป็น character ของน้องหมาสายพันธุ์ไทยตัวแรกของประเทศด้วยค่ะ เพราะว่าเท่าที่เราดูเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มเอยกาชาปองเอยหรือว่า art toy นะคะก็มักจะหยิบเอา character ของน้องหมาสายพันธุ์ฝรั่งหรือว่าสายพันธุ์ญี่ปุ่นมาเล่านะคะแทบไม่ค่อยเห็นเป็นสายพันธุ์ไทยเลยค่ะ สำหรับน้องสนิมนะคะก็เป็นลูกสาวจากบ้าน Gluta Story ค่ะ ซึ่งบ้านนี้นะทุกคนเขาก็มีเซเลบด้วยกันหลายคนนะ ไม่ว่าจะเป็นกลูต้านะคะกอลัมนวลนะคะ ลูกชิ้นจัมโบ้การ์เด้นนะคะ แล้วก็น้องเมอร์ลูกสาวคนล่าสุดนะคะ แล้วก็หลังๆเนี่ยเขาก็ได้ขยายสาขาไปเป็นทาสแมวกันแล้วนะคะ ซึ่งก็น่ารักไม่แพ้น้องหมากันเลยนะทุกคน บ้าน Gluta Story นะคะก็มักจะโชว์ความน่ารักของน้องหมาน้องแมวที่พี่ยอดพี่ส้มได้ไปเจอมาแล้วก็เก็บมาเลี้ยงนะคะ อย่างกลูต้าที่เป็นหมาตัวแรกนะคะ ก็เจอตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเลยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยกลูต้าก็สุขภาพไม่ค่อยดีนักนะคะ พี่ส้มพี่ยอดเนี่ยเขาก็ได้พาไปรักษาจนหายดี บางตัวเนี่ยก็ตั้งใจว่าเก็บมาไว้แล้วก็จะหาบ้านให้นะ แต่สุดท้ายก็ตกหลุมพรางความน่ารักเก็บไว้เลี้ยงเองทุกคน บางตัวนะคะ น้องก็อาจจะพิการ แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยพี่ยอดพี่ส้มและทีมงานก็ดูแลน้องๆทุกคนนะคะ เป็นเหมือนกับหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเลยค่ะ แล้วก็คอยโชว์ความน่ารัก แล้วก็ความอบอุ่นให้กับแฟนคลับได้ดูอยู่เสมอค่ะ มาถึงคิวนางเอกของเราในวันนี้นะคะ กับน้องสนิม น้องเนี่ยเป็นน้องหมาพิเศษนะคะ คือน้องมีปัญหาที่สมองซีกหลังทำให้เวลาจะทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะวิ่งจะเดินจะขึ้นบันไดหรือทำกิจกรรมอื่นๆเนี่ยน้องก็ต้องใช้ความพยายามมากกว่าน้องหมาตัวอื่นๆนะคะ แต่เท่าที่เราติดตามมาเนี่ยเราเห็นพัฒนาการของน้องสนิมว่าน้องมีการปรับตัวให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้เหมือนหมาปกติเลยนะคะ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนๆในบ้านได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน้องสนิมเนี่ยกลายเป็นตัวจี๊ดของบ้านแล้วก็คอยสร้างเสียงหัวเราะให้กับบ้าน Gluta Story รวมถึงแฟนคลับทุกๆคนด้วยค่ะ กล่องเนี่ยตรงด้านบนเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามีการเขียนว่า Toylaxy นะ บริษัท Toylaxy นะคะก็เป็นบริษัททำของเล่นสัญชาติไทยค่ะ ที่ทำของเล่นมาแล้วหลายคอลเลกชันเลยนะคะ แล้วก็ยังได้ลิขสิทธิ์จากค่ายดังๆ ไม่ว่าจะเป็น Marvel แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ร่วมกับ Gluta Story ก็คือบ้านของน้องนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้ากล่องนะทุกคนต้องบอกว่าน่ารักมากนะคะ เพราะว่าจะมีน้องสนิมเนาะ นั่งด้วยท่า signature ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านข้างทุกคนดูดิก็จะมีฝ่ามือของน้องนะคะ แปะเอาไว้ตรงนี้นะ ก็ยังมีการเขียนว่า every detail matter นะคะ ที่สื่อว่าทุกๆ detail เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญค่ะ แล้วตรงด้านหลังก็จะเป็นหลังของน้องสนิมจริงๆอ่ะทุกคนก็มีหางอะไรเงี้ย อีกมุมนึงก็คือจะเขียนว่าขอม่วงหน่อย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเมนูโปรดของสนิมนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ เฮ้ย น้องมาพร้อมการ์ดนะทุกคนก็คือการ์ดตรงนี้เนี่ยก็จะมีการบอกหมายเลขด้วยนะคะ เราก็ได้เลขเป็น 1478 นะ ไปซื้อหวยกันได้นะทุกคนแล้วก็ตรงด้านหลังก็จะเป็นฝ่ามือของน้องสนิมนะคะเฮ้ยเขาเลือกสีได้ดีมากๆเลยนะ ตัวการ์ดก็คือทำออกมาแบบน่ารักมากเลยนะคะ ก็คือเป็นฟันน้องเนาะน่ารักจริงๆ เหมือนที่เขาบอกเลยนะว่าทุกๆ detail เนี่ยมันสำคัญนะคะ นี่ ลืมบอกไปนะทุกคนว่าจริงๆตัว art toy ของน้องสนิมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันเนาะก็คือแบบธรรมดาก็คือเป็นสีแบบนี้เลยนะเหมือนหน้ากล่องเนี่ยและอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นน้องสนิมตัวสีทองนะมีมะม่วงสีทองกางเกงในสีทองหมดเลยนะมีชื่อว่าสนิมลองรวยนะคะซึ่งจะมีเพียงแค่ 10% เท่านั้นจากการผลิตทั้งหมดนะและแน่นอนว่าช่องของเรานะทุกคนที่ไม่เคยแกะได้ secret เลยเราก็จะต้องได้น้องสนิมตัวธรรมดาแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าน้องจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ อุ้ยเขาทำมาดีมากๆเลยเนาะตัวแพ็กเกจที่กันกระแทกน้องอ่ะอุ้ยน้องออกมาแล้วทุกคน กล้าจับเลยอ่ะห่อพลาสติกมาอย่างดีนะคะ ตอนแรกเห็นกล่องเนี่ยว่าน่ารักแล้วนะแต่พอได้จับของจริงได้เห็น detail ใกล้ๆของจริงเนี่ยมันน่ารักมากๆเลยอ่ะคือน่ารักเฉยๆไม่ได้ต้องน่ารักมากน่ารักไม่ไหวแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวมะม่วงที่แปะอยู่ที่หัวเนาะคิ้วที่ขมวดเนี่ยแล้วก็แบบหน้าย่นต่างๆฟันอย่างเงี้ย แล้วก็การลงสีต่างๆนะคะคือเขาไม่ได้เป็นลงสีเหมือนเป็นสีน้ำตาลอย่างเดียวนะแต่เขามีการไล่สีให้เหมือนเป็นขนจริงๆนะคะแล้วก็กางเกงในสีชมพูทุกคนเห็น detail ตรงนี้ปะมีการปักชื่อด้วยนะสกรีนชื่อว่าสนิมแล้วดูด้านหลังดิเป็นหางสนิมแบบนี้จริงๆนะคะจะมีหางแบบไล่สีดำนิดหน่อยเนาะแล้วก็มาด้วยกันนั่งท่าแบบ signature ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะคะตัวนี้ทำดีมากๆเลย มาดูกันที่เครื่องหัวของน้องสนิมนะคะบนหัวเนี่ยก็จะมีการเอามะม่วงมาแปะไว้นะเพราะว่ามะม่วงอ่ะเป็นเมนูโปรดของน้องสนิมนั่นเองทุกคนคือสนิมนะเขาชื่นชอบของเปรี้ยวทุกอย่างเลยนะรวมถึงเมนูแซ่บๆอย่างส้มตำปลาร้าอะไรเงี้ยถ้าพี่ยอดหรือทีมงานเอา ของแซบมาวางไว้บนโต๊ะเนี่ยสนิมก็จะรีบวิ่งมาหาเลยนะคะเพราะได้กลิ่นของโปรดตัวเองนั่นเองค่ะมาดูกันที่ใบหน้าของน้องสนิมมั่งนะทุกคนคือเริ่มกันที่หูเลยหูเนี่ยมีการไล่สีจริงๆนะทำได้ดีมากๆเลยนะคะ detail ต่างๆเนี่ยคือถ้าใครเป็นแฟนคลับสนิมอยู่แล้วก็จะรู้นะว่าสนิมชอบแบบทำหน้าแบบคิ้วขมวดเนาะแล้วก็ที่แววตาเนี่ยคือแววตามีการใส่แบบเพิ่มความแบ๊วขึ้นมาให้สนิมเนี่ยดูน่ารักเนาะที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะทุกคนก็คือตรงฟันเพราะมีการทำฟันจื๋อออกมาแบบนี้นะคะก็จะเห็นว่าสนิมเนี่ยชอบทำหน้าแบบนี้นะเรียกได้ว่าเป็นสนิมสุดๆเลยค่ะท่านี้ถัดลงมานะทุกคนก็คือรอยย่นที่คอเนาะเป็นรอยพับเนี่ยตรงนี้เราว่ามันเป็นการเก็บ detail ที่ดีมากๆเลยนะคะเหมือนกับเขาใส่ใจมากๆตรงนี้ก็มีรอยพับเนาะแล้วตรงด้านหลังทุกคนคอย่นจริงๆอ่ะคือถ้าสมมติใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงสัตว์อ่ะก็จะนึกออกเนาะว่าเวลาหมาเรานั่งหรือหมาเรานอนเนี่ยมันก็จะมีตรงแบบตรงคอที่มันจะย่นออกมาแบบเนี้ยเก็บ detail ได้น่ารักมากๆค่ะแล้วดูที่หางทุกคนคือหางเนี่ยมีการไล่สีซึ่งสีตรงเนี้ยก็เป็นสีจริงๆของหางสนิมเลยนะเรียกได้ว่าเก็บมาทุก detail จริงๆอ่ะอาจจะเห็นในหลายๆคลิปแล้วนะว่าน้องสนิมอ่ะด้วยความที่เขามีปัญหาที่สมองซีกหลังทำให้การสั่งงานของเขาก็ไม่ค่อยแบบเหมือนหมาตัวอื่นๆโดยเฉพาะการกระดิกหางเนี่ยคือสนิมไม่ว่าจะดีใจตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปดูคลิปก็จะเห็นเลยว่าหางไม่กระดิกเลยนะคะแต่มันก็เป็นความน่ารักอย่างหนึ่งของน้องสนิมเนาะคือถ้าเห็นอะไรสะดุดตาที่สุดใน art toy ของสนิมนะเราว่ากางเกงในสีชมพูเนี่ยเด่นที่สุดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านี้กับกางเกงในสีนี้เป็นมีมที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะมันมีที่มาอยู่ที่ว่าเจ้าสนิมเนาะด้วยความที่เขาเป็นสุนัขเพศเมียทำให้เขามีช่วงหนึ่งที่อยู่เป็นช่วงที่มีประจำเดือนมาแล้วประจำเดือนเนี่ยมันก็หยดแบบทั่วบ้านเลยสุดท้ายนะคะทีมงานเขาก็เลยต้องหาแบบแพมเพิร์สมาให้ใส่เนาะจะใส่เป็นแพมเพิร์สสัตว์ก็ใส่ไม่ได้ทุกคนเพราะสนิมเป็นสาว plus size นะคะสะโพกใหญ่จนสุดท้ายทางออกก็คือทีมงานเนี่ยก็ได้ไปหาแผ่นซึมซับมานะคะแล้วก็บวกกลับไปหากางเกงในสีชมพูแบบนี้มาให้สนิมใส่และกางเกงในสีชมพูตรงนี้นะมี detail ที่เขียนว่าสนิมด้วยนะซึ่งก็เหมือนกางเกงในจริงๆของสนิมเลยที่มีการปักชื่อไว้นะเพื่อแยกว่ากางเกงในสีชมพูตัวนี้เนี่ยเป็นของสนิมกางเกงในตัวอื่นนะก็เป็นของคนไปนะคะมาถึงท่า signature ขาแบะของสนิมนะทุกคนท่านี้เนี่ยเราไปดูคลิปของพี่ยอดมานะพี่ยอดบอกว่ากว่าจะได้มาเป็นท่านี้เนี่ยต้องผ่านการวาดรูปการสเก็ตเป็นร้อยๆภาพเลยโดยดูจากรูปภาพของสนิมนะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะสนิมนั่งท่าไหนจนได้มาเป็น signature ขาแบะแบบนี้ค่ะทุกคนท่านี้เนี่ยยังเป็นท่าบอกรักของสนิมด้วยนะคือเวลาสนิมต้องการจะบอกรักต้องการจะอ้อนเนาะสนิมก็จะนั่งขาแบะแบบนี้เนาะแล้วก็จะเอนตัวพิงตัวใส่โดยเฉพาะกับพี่แววค่ะทุกคนดู detail ตรงนี้ดิ มันมีการสกรีนว่า Gluta Story ด้วยนะแล้วก็เป็น Toylaxy คือตรงนี้เราว่ามันเป็น detail ที่คนทำเขาใส่ใจมากๆเลยนะคะว่าจะน่าจะมาลง detail ตรงนี้นะแต่ทุกคนดูตรงนี้นี่อีกจุดหนึ่งเป็นอุ้งเท้าของน้องสี่ขาเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะแบบพอ detail เล็กๆแบบนี้มันอยู่รวมกันอ่ะมันทำให้ art toy ของน้องสนิมอ่ะมันน่ารักสุดๆไปเลยอ่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะชาวแกะสำหรับ art toy น้องสนิมฟิกเกอร์หมาไทยตัวแรกนะคะสำหรับเราเนี่ยเราคิดว่าเขาเก็บ detail มาได้ครบทุกอย่างเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเมนูโปรดของน้องสนิมนะหรือตรงบริเวณใบหน้าฟันจื๋ออย่างเงี้ยแล้วก็ท่านั่ง signature ขาแบะกางเกงในสีชมพูนะก็ต้องขอชื่นชมไปที่คนทำด้วยนะคะว่าทำผลงานออกมาได้ดีมากๆน่ารักมากๆน่าเก็บมากๆเลยนะคะเหมือนได้น้องสนิมมาเลี้ยงไว้ที่บ้านจริงๆเลยอะทุกคนถ้าตอนนี้นะใครอยากจะรับเลี้ยงน้องสนิมนะก็สามารถไปกดกันได้อยู่นะเท่าที่เราเห็นเนี่ยมันยังกดได้อยู่นะคะอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Sheep and Friends ไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบาย